ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้โทนสีชมพูหวานค่ะ เจี๊ยบแซมช่อด้วยสีขาวนะคะ สีชมพูหวานๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วกำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ สวยหวานนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ อยากจะได้โทนสีอะไรนะคะ ธีมงานสีอะไรแจ้งเพิ่มเติมสีมาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะจะเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ใช้ในพิธีการต่างๆนะคะ อยากจะได้สีอะไรแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกโทนสีนะคะ ออกแบบสีออกแบบช่อให้ดูก่อนได้เลยค่ะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ จากดอกไม้กระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ